Hi guys, welcome to your mathematics class. It's me again, Teacher ปุ้ย สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่รายวิชา Mathematics มาพบกับ Teacher ปุ้ยอีกครั้งนะคะ We are going to review about the vocabularies that I gave you last time, so you don't need to write them down into your notebook. วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปกันในครั้งที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ไม่ต้องจดคำศัพท์ในครั้งนี้นะคะ Division division การหาร Sharing sharing การแบ่ง Equally equally อย่างเท่าๆกัน Among among ท่ามกลางหรือในหมู่ Opposite opposite ตรงข้าม Dividing dividing การแบ่งหรือการหาร Divide divide หาร Divisor divisor ตัวหาร Dividend dividend ตัวตั้ง Quotient quotient ผลหาร Divided divided ถูกหาร Divisible divisible หารลงตัว Indivisible indivisible หารไม่ลงตัว So today we are going to learn more about the division. ดังนั้นนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันต่อในเรื่องของการหาร The first example ไปดูตัวอย่างแรกกันก่อนนะคะ thirty-six divided by nine สามสิบหก ถูกหารด้วยเก้า If you think about the nine times table and the four times table ถ้าเด็กๆลองคิดถึงสูตรคูณแม่เก้าและสูตรคูณแม่สี่ you will say that nine times four equals to thirty-six or four times nine equals to thirty-six เราก็จะพูดได้ว่า เก้าคูณสี่ เท่ากับ สามสิบหก หรือแม่สี่นะคะ สี่คูณเก้า เท่ากับ สามสิบหก So we got that thirty-six divided by nine equals to four. ดังนั้นเราก็จะได้มาว่า สามสิบหก หารด้วย เก้า จะมีค่าเท่ากับ สี่ นั่นเองค่ะ Is that easy? มันง่ายใช่ไหมล่ะคะ We gonna see more example. เราจะไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะ forty-two divided by six สี่สิบสอง ถูกหารด้วย หก If you think about the six times table ถ้าเรานึกถึงสูตรคูณแม่ หก นะคะ You will say that six times seven equals to forty-two or seven times six equals to forty-two. เราก็จะพูดได้ว่า หก คูณ เจ็ด มีค่าเท่ากับ สี่สิบสอง หรือนำมันมาสลับกันนะคะ ก็จะได้ว่า เจ็ด คูณด้วย หก มีค่าเท่ากับ สี่สิบสอง So we got that forty-two divided by six equals to seven. ดังนั้นเราก็จะได้มาว่า สี่สิบสอง ถูกหารด้วย หก จะมีค่าเท่ากับ เจ็ด นั่นเองค่ะ The next is dividing by one digit divisor. ต่อไปนะคะจะเป็นการหารด้วยตัวหารจำนวนหนึ่งหลักกัน Twelve objects are divided equally into three groups. วัตถุทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนะคะ ถูกแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน So how many objects are there in a group? ดังนั้นนะคะ เราจะมีวัตถุอยู่กี่ชิ้นในแต่ละกลุ่ม Look at this picture. ดูที่รูปภาพนี้นะคะ There are twelve triangles. ตรงนี้นะคะจะมีสามเหลี่ยมอยู่ทั้งหมด สิบสอง อัน So we gonna divide them to be three groups. เราจะแบ่งมันออกเป็น สาม กลุ่มนะคะ Like this ก็จะได้มาแบบนี้เลย So the number sentence is twelve divided by three equals four. ดังนั้นนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะได้ว่า สิบสอง หาร สาม เท่ากับ สี่ Each group has four objects. No extra objects are left. ในแต่ละกลุ่มนะคะ ก็จะมีสิ่งของหรือวัตถุของเราซึ่งก็คือสามเหลี่ยมนั่นเอง ทั้งหมดอยู่ สี่ ชิ้น ไม่มีเศษเหลือนะคะ So this type of division is known as the division without remainder. ดังนั้นนะคะ การหารประเภทนี้เราก็จะรู้จักกันในนามว่าการหารโดยไม่มีเศษเหลือนะคะ So we say that twelve is divisible by three. ดังนั้นเราก็จะพูดได้ว่า สิบสอง เนี่ยถูกหารลงตัวโดย สาม นั่นเองค่ะ หารลงตัวนะคะก็คือไม่มีเศษเหลือ so divisible is without remainder. การหารลงตัวนะคะจะไม่มีเศษเหลือค่ะ We're gonna see more example. เราจะไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะ thirteen objects are divided equally into three groups. สิ่งของทั้งหมด สิบสาม ชิ้นถูกแบ่งออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันจำนวน สาม กลุ่ม So how many objects are there in a group? ดังนั้นในแต่ละกลุ่มจะมีสิ่งของอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้น Look at this picture. ดูที่รูปภาพนี้ก่อนนะคะ There are thirteen circles in a picture. ในรูปภาพนี้มีวงกลมอยู่ทั้งหมด สิบสาม อัน We gonna divide them to be three groups. เราจะแบ่งพวกมันออกเป็นทั้งหมด สาม กลุ่มค่ะ เท่าๆกัน So we got them like this. เราก็จะได้พวกมันออกมาอยู่ในรูปแบบนี้เลย So the number sentence is thirteen divided by three equals four. Remainder one. ดังนั้นนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะได้ว่า สิบสาม หารด้วย สาม มีค่าเท่ากับ สี่ เหลือเศษ หนึ่ง นั่นเองค่ะ Or we can put the short word of remainder as R. หรือเราสามารถย่อคำว่า remainder เนี่ยให้เหลือแค่ R ตัวเดียวได้นะคะ So we got like this. ดังนั้นเราก็จะได้อยู่ในรูปแบบนี้ thirteen divided by three equals four R one. เราก็จะได้มาว่า สิบสาม หารด้วย สาม มีค่าเท่ากับ สี่ เหลือเศษ หนึ่ง นั่นเองค่ะ Each group has four objects. ในแต่ละกลุ่มนะคะก็จะได้วงกลมหรือสิ่งของออกมาทั้งหมด สี่ ชิ้นค่ะ One extra object is left. เราเหลือเศษอยู่ หนึ่ง อันนะคะ This type of division is known as the division with a remainder. การหารชนิดนี้นะคะ เราก็จะเรียกมันว่า การหารแบบมีเศษเหลือนั่นเองค่ะ So we can say that thirteen is divisible by three. หรือเราอาจจะพูดได้ว่า สิบสาม เนี่ยถูกหารไม่ลงตัวโดย สาม Yeah, finally it's time to do your homework. ในที่สุดนะคะก็ถึงเวลาทำการบ้านแล้วค่ะ Your homework are on the page forty-three and forty-four on the exercise D and E. การบ้านของเด็กๆนะคะ จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัด Mathematics หน้าที่ สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ นะคะ แบบฝึกหัดข้อ D และข้อ E Unfortunately, it's time to say goodbye again. ช่างน่าเสียดายนะคะ ถึงเวลาบอกลากันอีกแล้ว Thanks for watching. See you again next time. Goodbye. ขอบคุณนะคะที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ.